สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ คลิปนี้พี่จินก็จะไขปัญหานะครับว่า ทำไมท่าฝึก T-BAR ROW แบบ POWERLIFTING Strongman และก็ของ เพาะกาย Body Building Sport ทำไม คนจึงนิยมฝึกและเล่นกันนะครับเพราะว่าเป็นท่าฝึกที่ นักกีฬาระดับโลกเล่นกันนะครับ อย่าง ซูเปอร์สตาร์ ฮีโร่ตลอดกาลนะครับ อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ ลีฮาเน่ ลอนนี่โคแมน ลาฟมุลเลอร์ โดเรียนเยต นิยมฝึกท่า T-BAR ROW นะครับ ท่า T-BAR ROW จะได้กล้ามเนื้อนะครับ ส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อหลัง แล้วก็ปีก ในส่วนที่เป็น latissimus dorsi แล้วก็กล้ามเนื้อแนวหมอนรองกระดูก สันหลังนะครับ erector spinae lumborum นะครับและในส่วนของกล้ามเนื้อที่เป็น biceps brachii กล้ามเนื้อ triceps กล้ามเนื้อ rhomboid นะครับในส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อท้องด้วย ab คือกล้ามเนื้อท้องนะครับ อันนี้คือเป็น ประเด็นที่ คนนิยมเล่นนะครับพี่จินลง IG 2 วันยอดวิวเกือบ 2,000 นะครับในส่วนท่า T-BAR ROW